ตอนนี้นะคะหางแถวของคิวที่200กว่าๆอยู่ตรงไหนเอ่ยอยู่ที่น้องใช่ไหมคะลูกนี่เพราะฉะนั้น ใครมีบัตรคิวนะคะ ท่านใดที่มีบัตรคิวอยู่นะคะหมายเลข201เป็นต้นไปและยังไม่ได้ถ่ายรูปร่วมกับศิลปินเชิญด้านนี้ค่ะคุณพี่คะต่อคิวเข้าด้านในได้เลย และใครที่ยังไม่ได้มีสัญลักษณ์รูปตัว H แบบนี้นะคะต้องมาตรงนี้ได้เลยนะคะมุมที่เป็นเต็นท์สีขาวๆแบบนี้อยู่หน้าเวทีกลางของเรานะคะจะมีเจ้าหน้าที่สองท่านหนุ่มหล่อหล่อมากด้วยคอยปั๊มตัว H ให้เราอยู่ นะคะแล้วก็ยังมีสาวสวยเขาบอกว่าสาวๆที่นั่งอยู่ตรงจุดลงทะเบียนจะเป็นผู้ที่นำความโชคดีมาให้ทุกท่านเพราะเขาจะแจกคูปองไว้ชิงโชคนอกจากนี้คูปองจะสามารถ